สวัสดีครับ พบกันนะครับกับผมช่างโจ้ครับ การเขียนแบบโดยคอมพิวเตอร์นะครับพบกันมื้อนี้นะครับ EP 8 นะครับ การ มื้อนี้ผมสิพามาใส่คำสั่ง Hatch นะครับ การลงลายนะครับ ลงลาย ลงลวดลาย ในชิ้นงานที่เราเขียนลงไปนะครับ ลายแบบใดเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ตัวนี้จะ หลายรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆต้องจำดีๆนะครับ เข้ามาในคำสั่ง Hatch นะครับ คลิกซ้ายนะครับ ปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ Hatch กับ Gradient เอารวมๆกันไปเลยนะครับเนาะ ในคลิปนี้ผมสิสอนไปทั้ง Hatch ทั้ง Gradient ไปเลยนะครับ จัดยาวแน่จังหน่อย ครับผม Hatch กับ Gradient มันจะขึ้นมาเป็นหน้าต่างตัวเดียวกันนี่แหละ สมมติว่าเรา สมมติเราเลือกเลยครับเอาเลือกลายที่สิไปลงใน เลือกลวดลาย ที่เราสิไป เขียนใส่ชิ้นงานที่เราเขียนไว้นะครับ ลองคลิกเข้าตรงนี้นะครับ คลิกเข้า หน้าต่างตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่า pattern นะครับ pattern ตรงนี้มันคือการเลือกลวดลายที่เรา นี่นะครับมาตะกี้เข้าไปก็ขึ้นมาหน้าต่างหน่อยแนวนี้อีก จะเป็นลาย ขีดเดียวขีดคู่ขีดเฉียงอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ในการใส่งานของเรานี่ลายไม้อย่างนี้ ตัวนี้เป็นลาย ตรง พวกนี้ก็มีให้เลือกหลายนะครับ แล้วแต่ เราสิใช้งานประเภทใดนะครับ ลวดลายคอนกรีต นี่คอนกรีต ลวดลายการก่ออิฐบล็อก หลายๆอย่างนะครับ ลายหลังคาลายตะข่าย ลายเหล็ก steel ลายเหล็ก ลายทรายก็มีทรายก็นี่ AR Sand เนี่ย ลองทดสอบนะครับ ทดสอบเอาคอนกรีตแล้วกันนะครับคอนกรีตนะครับ เลือกลวดลายที่เราต้องการแล้ว กดโอเคนะครับ โอเคปุ๊บ เอาลายคอนกรีตมาสเกล นี่เอา ก็แล้วแต่ความเคยชินในการใช้งานนะครับสเกลเนี่ยใส่ไว้จัก 0.5 ก่อนนะครับ 0.5 สเกล 0.5 นะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่ามันหน่อยมันใหญ่หรือมัน หนาตาหรือมันบางตาเขายังค่อยปรับเอานะครับ มองนี้ angle นี่คือองศาซุ่มนี่บ่ต้องปรับหรอกครับเพราะมันใส่ลวดลายตัวนี้นะครับ เขาก็ พอแต่เลือกลวดลายมาแล้วนะครับ ออกมาเป็นหน้าต่างนี่เราก็เอามาเบิ่ง add มันจะมี add ตัวนี้ add pick point pick point add อีกตัวนึง add select object select object นี่คือมันจะเป็นแบบว่า เลือก ที่มันเป็น เลือกในลายเอาเลยนะครับ ในเส้นมันนะครับ มันจะทำงานอยู่ในตามเส้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมัน pick point นี่ เลือกเข้าไปมองว่างๆมองช่องว่าง เดี๋ยวผมสิลองใส่ pick point ก่อนนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ตัวแรกปุ๊บ pick point ใส่งานแนวใดคลิกเทียหนึ่ง pick point นี่คือเอาเริ่มเอา สี่เหลี่ยมที่เราวาดไว้นี่เนาะครับเนาะเอาสี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะครับเนาะสี่เหลี่ยมที่เราวาดไว้ตั้งแต่ EP แรกๆนะครับเนาะ pick point นี่คือเลือกมองซื่อเดิน ซื่อเดินหมองได้ก็ได้ที่มันอยู่ในกลางสี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะครับ สมมุติเราสิใส่ลายในสี่เหลี่ยมตัวนี้ ปุ๊บนั่นมันจะขึ้นมาเลยนี่คือพื้นที่ ของลวดลายที่มันสิทำงานนะครับ พอที่เลือกปุ๊บ คลิกขวาเทียหนึ่งกด enter ครับ กด enter แล้วมาโอเคเลยนะครับ ปุ๊บมาขึ้นมาแล้วครับเป็นลวดลายคอนกรีตนี่ยังถือว่า บางตาอยู่นะครับ เพราะว่าคอนกรีตเฮามันกว้าง10คูณ10นะครับ เฮาสิแก้แนวใดนอจังมันจังสิหนาๆขึ้นกว่าเก่า double click คลิกเที่ยหนึงครับคลิกเที่ยหนึงก็ได้ครับแล้วก็คลิก double click อีกเที่ยหนึงมันจะขึ้นมาเป็น หน้าต่างใส่งาน Hatch ที่เฮา เลือก ก่อนหน้านี้เนาะครับ มาเปลี่ยนสเกลใหม่ มาเปลี่ยนเป็นจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง จุดหนึ่งเอาลองจุดหนึ่งกดโอเคเลยครับ นั่นจุดหนึ่ง สเกลรายละเอียดก็เริ่มลายขึ้นหนาตาขึ้นนะมันบอกโอเค จุดหนึ่ง จบนะครับ ผ่านหมองนี้ไปก่อนลบออกก่อนนะครับ บ่ลบอะไรครับเอาไว้นี่เอาไว้เบิ่ง บาดนี้ผมสิพามาเลือกselect object ว่ามันใส่งานแนวใด select object เอาคลิกคลิกคลิก Hatch คือเก่านะครับ ใส่เครื่องมือ Hatch คือเก่าคลิกมาใส่ เครื่องมือคือเก่า สเกลนี่ว่าหันเขาใส่จุดหนึ่งนะครับ เอาจุดหนึ่ง มันจึงหนาตา มันจึงคือตัวนี้นะครับ มันจึงหนาตาหน่อยหนึ่ง ไล่คอนกรีตจึงหนาตา เดี๋ยวเรามาเลือก select object การใช้งาน select object กับ pick point มันต่างกันแนวใด คลิกปุ๊บ คือปลายปากกาเฮาปลายเมาส์เฮาสิขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ เห็นบ่บ่คือกันเด้บัด บ่คือกันเด้กับ pick point ตัวนี้เฮามาเลือก เฮาสิวาดเทือนกับตัวนี้ ตัวนี้ต้องได้เลือกเส้นครับที่ผมว่าเฮาต้องเลือกในเส้นที่เฮาสิต้องการ สิวาด สิลงลาย คลิกมาจังซี่จังซี่บ่ได้เด้อครับต้องคลิกให้คุ้ม ให้พื้นที่มันจดกัน จังซี่นี่ได้ครับ พอคลิกเรียบร้อยแล้ว ต้องคลิกให้มันคุ้มนะครับ ให้เส้นมันจอดกันนี่คือพื้นที่สิวาดได้กด Enter มาโอเค นั่นได้นะครับ ผมสิลองมึงว่าปัญหาเป็นหยังมันคือวาดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวลองลบตัวนี้ก่อนนะครับ ลบออกก่อนนะครับ คลิกเข้ามาคำสั่ง Hatch ทุกคนต้องเกิดปัญหาแท้ว่าเป็นหยังมันคือ ใส่คำสั่ง Hatch แล้วมันบ่วาดลวดลายให้นะครับ ในความผิดพลาดนะครับเนาะ เส้นทุกเส้นนี่มันต้องต่อกันให้พื้นที่อยู่ในหม่องเฮาสิวาดเนี่ยมันต้องเป็นกรอบนะครับมึงเดี๋ยวผมสิลองมึงถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้เนาะครับเนาะเนี่ย เส้นบ่ต่อกันแบบนี้เนาะครับเนาะสี่เหลี่ยมตัวนี้เส้นบ่ต่อกันมีช่องหัวออกมาน้อยหนึงนี่ ช่องหัวออกมานี่ ช่องหัวมานี่นี่มันสิลงได้ได้บ่มันสิลงลวดลายได้บ่มาผมสิลองพาให้เบิ่ง คำสั่งลวดลายตัวเก่าลวดลายคอนกรีตสเกลซ้ำเก่านะครับ แล้ว มาใส่ pick point เบิ่ง pick point เอาลองเบิ่งปึ๊บบ่ได้ครับบ่ได้ครับเพราะว่าเส้นมันบ่ต่อกันนี่แหละคือปัญหาที่เกิดนะครับว่าเป็นหยังมันคือลงลวดลายบ่ได้ แล้วถ้าเกิดแม่น ใส่ตัวนี้เด้ select object ปึ๊บปึ๊บเลือกเส้นนะครับ ลองมึงกด enter โอเค ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ได้ครับ แต่ว่าผมบ่อยากแนะนำอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีห้อยหัวจังซี่ มีห้อยหัวจังซี่ มันสิสอดนะครับมันสิสอดไปทางอื่นนี่เอาสมมุติว่าผมมีสี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่งเนาะ ผมมีสี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เดี๋ยว ผมมีสี่เหลี่ยมตัวหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวผมลบใหม่ก่อน ผมว่าสิวาดแต่สี่เหลี่ยมตัวเทิงนี่นะผมสิลงได้แต่สี่เหลี่ยมตัวเทิง ผมมาเลือกคำสั่ง มาเลือกตัวเก่าเนี่ย select object นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ enter โอเค ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่แต่มันใส่ select object โอเคนะครับ เอาผ่านตัวนี้ไปเลยนะครับหรือว่าสิลองอีกจักลายบ่ครับเอาลองอีกเบิ่งจักลวดลายเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาลองอีกเบิ่งจักลวดลายเบิ่ง เอาเป็นลายอัน ลายเฉียงแล้วกันเนาะครับเนาะเฉียง45นะครับ โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาจุด ลองจุด2ก็ได้ครับจุด2เขามาเลือกเอา pick point นะครับ pick point ก็มาเลือกพื้นที่ที่เราสิวาดลวดลาย ง่าย โอเค Enter แล้วก็มาที่โอเค มันจะขึ้นก็ถือว่าหนาตาโพดนะครับนะ แล้วเพิ่นคลิกไม้เบิ่งปรับไม้เป็นจุด8เบิ่งเอา โอเค พอดีงาม เนี่ยครับในการใส่เครื่องมือ Hatch ต่อไปเลยนะครับไปแบบ เร็วๆจังหน่อย Gradient
ว้าวเปิดละ
ใส่เครื่องมือ Gradient
เปิด
Gradient มาเลือกเครื่องมือเลยนะครับคลิกคำสั่ง Gradient คลิกซ้ายปุ๊บเทื่อหนึ่ง Hatch กับ Gradient มันอยู่นำกันนี่นะครับ เนี่ย นี่ Hatch นี่ Gradient Gradient คือการใส่เงาส่วนมากสิเป็น ถ้าเกิดมันผมใส่งานนี่สิคือการเขียนรูปด้านนะครับ รูปด้านให้มันเกิดมิติแน่ขึ้นแน่จักหน่อยนะครับรูปด้านใส่เงา เสาเงาผนังไว้นะครับนะ มันก็ มองนี้สิเป็นการปรับความเข้ม ของเงา ของสี สีนี่เรามาเลือกเอาได้เลยนะครับมักสีใด เอาลองเป็นสีแดงนะครับ สีแดงสีน้ำเงิน สีหยังเรามาเลือกเอา อยู่ในนี้ สีเหลืองก็ได้ เอาเหลืองลองมึงนะครับเนาะ โอเคเอาสีเหลือง บ่ค่อย ความเข้มก็ปรับเอา เลื่อนหาเบิ่งเอาสิใส่งานแนวใด ตัวนี้ใส่เครื่องมือตัวนี้ต้องมีจินตนาการนำแน่ครับจังหน่อย เข้ามา pick point คือเก่าครับเราสิไป ลงสีอยู่ใน ลงสีอยู่ใน เส้นที่เราเขียนไว้นะครับ เอาหม่องนี้นะครับเนาะเลือกหม่องนี้เนาะ เอาเลือกพื้นที่แล้วไปคลิกขวาเทียนึงกด Enter มากดโอเคเลยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น เงาสีแบบนี้นะครับ เลือกเอาในการใส่งานว่าเราสิเอาแบบใด สิเอาเป็นแสงออกแสงเข้าทั้งสองข้าง หรือว่าแสงมาแต่ด้านซ้ายแสงมาแต่ด้านขวา แสงมาแต่ด้านบนแสงมาแต่ด้านล่าง แสงเข้าตรงกลาง มีหมดนะครับนี่จังซี่ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ดับเบิลคลิกใส่หม่องลวดลายเฮานะครับมันจะขึ้นมาหน้าต่างนี้เลยนะครับ นะ โอเค หัดแต่งหัดใส่เอาครับเครื่องมือผมก็ ใส่มาโดนเติบก็ ความชำนาญก็หลายขึ้นนะครับผู้ใดใส่ดูก็มีความชำนาญหลาย ก็เก่งเองครับมันสิคล่องไปเอง สำหรับการ ใส่เครื่องมือ Hatch กับ Gradient ก็ผมคงสิจบแค่ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราสิมาใส่เครื่องมือ การใส่ตัวหนังสือเขียนตัวหนังสือลงไป ใส่ข้อมูลตัวหนังสือว่า ใส่ตัวหนังสือแบบใดจึงสิเหมาะสม
อ๋อตา
โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ EP 8ก็ ช่างโจ้ก็ขอกราบสวัสดี พี่น้องนะครับณมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับสวัสดีครับ
ตา